สวัสดีจ้า วันนี้ยายจอยพามาเที่ยวบ้านนะจ้าบ้านบ้านบ้าน กำแพงเพชรจ้าดูที่ทุ่งนาโอ้โห ทุ่งนาทุ่งนาพี่น้องเออนุทดลูกหูลูกตาดู ทางเข้าบ้านจ้า มาเด้อมาเด้อมาเที่ยว มาลุยสวน บ้านสวนกับยายจอยเด้อ มามามาจ้ามาจ้ามา แดดก็ร้อน เปรี้ยงเปรี้ยงเนี่ยนี่ บ่อปลาจ้าบ่อปลา บ่อปลา ตกปลากันเนี่ย มีดอกบัวด้วยเห็นไหม ดอกบัวสวย ทางเข้าบ้านจ้า นี่ ทางนี้ก็เป็นทุ่งนานะ แต่นู่นก็ทำกันฝั่งนู้นทุ่งนา ลิบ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  ลูกหูลูกตาเลยดู มานี่เห็นไหม บ่อปลาจ้าบ่อปลา มาเด้อมาเที่ยวบ้านสวนกันเด้อ บ้านสวน มามา เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปวัดอีกเด้อ นู่นภูเขา ภูเขาไฟนี่บ้านสวน เที่ยวบ้านสวน กับยายจอยเด้อ มาลุยสวนจ้าวันนี้มาลุยสวนเสียงนกร้อง ต้นมะม่วง มะม่วง โหต้นนี้ต้นใหญ่อะ มะม่วงต้นใหญ่แต่มันไม่มีลูกเนาะ เดี๋ยวต้นนี้เลยมะม่วงดก แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูก เนาะ มาลุยสวนลุยสวน มาบ้านสวน สำรวจบ้านสวนก่อนเด้อ อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยร่มเย็นร่มเย็น มา มันมีอะไรกินมั่งมีแต่ต้นมะม่วงมะม่วงไม่มีลูกเด้อ มะม่วงไม่มีลูกจ้า อืมนี่ก็บ่อปลาอีก อืมมัดเอาเบ็ดมันไม่มัด ตกปลาอุ้ย นะ มะม่วง มะม่วงอะไรเนี่ย อืม แต่ถ้ามันมีลูกลูกดกนะเนี่ย มามาลุยสวนลุยสวนจ้า นู่นทุ่งนา ยายจอยลุยทุ่งวันนี้ยายจอยลุยทุ่ง พรุ่งนี้ก็ มาลุยทุ่งจ้า พรุ่งนี้ก็ไปวัดกัน นี่ นี่คอกวัว คอกวัวคอก ควาย ดูดิเถียงนาเถียงนา อยู่เถียงนาจ้า หลังบ้านนี่หลังบ้านจ้ะ อุ้ย ทุ่งนา ไปลุยทุ่งกันบ่ ทุ่งนา หลังบ้านจ้า นั่นต้นนั่นหรือเปล่าวะเนี่ย นานๆได้มาเจออากาศแบบนี้ หายใจ สูดหายใจอ๋อมีไก่ด้วย นานๆนานๆมีโอกาส ได้กลับ มาเจออากาศแบบนี้เพื่อนๆ นะอานี่จะปลูกอะไรอีกเนี่ยตรงนี้เนี่ย
แม่
ฮะ
พ่อพ่อบอกเอาตัวนี้กลับ
อ่าอา
คือว่าที่พ่อเอา
อาจะปลูกอะไรเนี่ยตรงนี้
นั่นว่าที่พ่อเอาอะไร
ขุด จะปลูกผักเหรอ ฮะ
อืม ไม่ที่พ่อเอา
เออมึงไปอ่ะ
เพราะมันเตี้ยดิดิ
ร้อนร้อนอยู่ โอ้ยนี่ดอกอะไรเนี่ยมาที่ที่ต้นดอกอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สวยอ่ะ ดอกอีหยัง โอ้โอ้โอ้ หมา หมา หมาเตี้ย หมาเตี้ย ฮะ สบายนะนอนเปล
ก็ไปไหน
ไปทุ่งนามั่งเรา นู่น ไถนงไถนาอยู่โอ้ย
เฮ้ยจับได้กลัวเปล่า
มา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  มาลุยสวนลุยสวน
คุณยายคร
ยีแม่มึงั
บ คุณยายครับ
โทรหาลูกบ่าวอีกเหรอ
เออ
ตรงนี้ตกตกปลามีปลาไหม
นี่ไงมันกำลังจะหย่อนนี่ไง
นั่น นั่นนมัสการ บ่อปลานู่นมัดตรงนู้นอีกบ่อนึง
ตรงนี้ล่มมา
เอาเอาเอาบ่อนี้ก่อน
บ่อนี้เหรอ
เออ
บ่อนี้มันล่มร่ม
ถ้าไม่ได้ครับเดี๋ยวเราก็ไปบ่อนู้น
เออ บรรยากาศดีอะ
แต่บ่อนู้นมันบ้วนดีกว่านะมัน
นานๆมาสูดอากาศ
เออ
อาทำอะไรกินนี่
ตกปลานี่มันต้อง
ฮะ
ทำอะไรกิน
อยู่ในร่มเลยไม่ต้องแดดหรอก
หอมหมก ปลา
อืม
ปลา
ดูครัวครัวครัวเถียงนา
เอาละก็จริงใส่ไม่ได้ตัวนั้นแหละตัวนี้
โอ้ยตรงนี้ มีปลาไหมอา
จำได้ไหมเกงขาสั้นนะ
ดอกบัวด้วยมีดอกบัวด้วย เอ้ย
ใช่
อะ
อย่าให้พี่ตึงเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
<laughs> ยี่แม่มึงแหกแล้วอุ้ย
โคตรกลัวเลยผม
ฮ่ามึงเอ้ย อานี่ข้าวหมาเหรอ
เจ็บมากเนี่ย
อืมเข้ามา
ไอ้มัดมึงเนี่ยนะ
อืม
มา
ขาด
โจน้อยเอาไปที่ไหนจะไปอ่ะ
อากาศ
ขาดเนี่ยมันเส้นเดียวอ่ะ
อากาศอากาศดีอากาศดีอาทำอะไรนั่นน่ะห่อหมกเหรอ
โอ้
หอมหมกปลา นะอีนั่นหนังยาที่เนาะ
ว่า
ไหน
ดึงไปยอยาที่ลูก
นี่เหรออ่านี่นี่นี่ใบอะไรนี่
มันนั่นไปเที่ยวเอาไปกินหม้อ
ไม่รู้จักอีก
ใบอะไรนะ
ใบเที่ยว
ไม่รู้จักอีก
เอาเนี่ยเอาใส่เนี่ยเนาะ
พี่ก็ไม่รู้จักอีกตาย
เดี๋ยวยาบอกทำ
ใบเต้าเจี้ยว
แล้ว เออใบที่วันเอา
นี่มัด
เราเอา น้ำไปต้มอ่ะนึกออกไหม
โน่นนี่
ไอ้ที่ลูกกระเจียวอ่ะ
ไม่เคยเห็น
น้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจียวอะไรน่ะ
อ๋อน้ำกระเจี๊ยบ
เออนั่นแหละ
โถเอ้ยโถถัง
นี่ใบมัน
โถถังกะละมังหม้อ มาอุ้ยอากาศดีนะตรงนี้นั่งได้ไหมเนี่ยเปลนี้
แล้วพี่จอยได้แต่มัดไม่ได้
นู่นน่ะตกลงไปในบ่อนั่นแหละ
ไอ้เรื่องผมมันเป็นสองเส้น
นู่น สบายสบาย
มีการห้ามหลานนั่งอีกแล้ว
นั่งตกปลา
ลมเย็นดีว่ะพี่จอย
นั่งอืมลมเย็น
โอ้พี่จอยลำใหญ่อะ
เอาอีก
ใช่เหรอ
โอ้ยต้นลำใหญ่เลย
อีกคนแล้วไม่ได้มา
อ๋อวิววิวอากาศดีอากาศดีนั่งตกปลาอยู่
มาพรุ่งนี้
หมาใครแล้ว
อืม ตกปลาอยู่
ฮะ
เถียงนา
หมาใคร
อีฝนก็มากับเมียเขาดิ
ไอ้พลก็มาเจ๊แววก็มาพรุ่งนี้อ่ะ
ฮะ
มาพรุ่งนี้
อ๋อขอโทษลุงนะเนาะ
เออ
พูดถึงอ้ำ
โอ้ยอ้ำ โอ้โหย
ไอ้อ้ำมันทำงาน
จับยังไงก็ไม่มาเจียวเว้ย เสียดายตังค์
อ้ำมันทำงานมันบอกมันเสียดายตังค์มัน
วันละห้าร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
จะได้
วันละห้าร้อยขายใบกระท่อมวัน
พ่อแม่จะได้
ขายกระท่อมวันละพัน
<laughs> มีปลูกกระท่อมด้วยเหรอ
มันก็ไม่อยากมาแล้ว
โอ้ยสวยสวยสวยวิวสวยวิวดีวิวดี อยู่ท้องทุ่งจ้าท้องทุ่งบ้าน
อ้าว รวยอ่ะ
บ้าน เถียงนา บ้านนอก
โอ้โคตรสบายเลย
เถียงนาอยู่ท้องทุ่งจ้า
ดูบรรยากาศที่เดี๋ยวจะเอาดูรอบข้างบรรยากาศรอบข้างดูสิ
อืม บรรยากาศดีมาก อาไปเก็บอะไรอีก
ดูพี่จอยกำลังถ่ายรอบข้างไง
<laughs> หยงมาเลยหยง
โอ้ยดูดิดูบ่อป่านี่
ดูบ่อปลานี่มันนั่งตกปลาอยู่เห็นไหมน่ะ
ดูไอ้มัดกำลังนั่งตกอยู่ ป้าเจียวอ่ะ
อยู่ท้องทุ่งอยู่ท้องทุ่งอาเก็บอะไรอ่ะ
นู่นมันอยู่ อันนี้อยู่ในหน้า
อาเอาอะไร
ก่อน ก่อนจะถึงโรงเรียน เออแต่นั้นอยู่นู่นแต่อันเนี้ยก่อน
โอ้ดอกไม้ดอกไม้ร่วง
ขวา จำบ้านพี่เหนือได้ป่ะ บ้านพี่เหนือ
ท้องทุ่ง
ที่ว่าเลี้ยงวัว
อากาศดีนะอาตอนเย็นน่ะนะ
เออนั่นแหละเนี่ยแหละทาง
แต่ตอนนี้มันร้อนอยู่เนี่ย โอ้ยอากาศดีอากาศดีอยู่ทุ่งนาจ้าบ้าน
เหลือคนเราเป็นต้นต้นไม้ บ้านผู้ใหญ่ต้นนะบ้านไอ้แดงนะจำได้ไหม
บ้าน
ลูกที่ไอ้แดงอ่ะ
ท้องทุ่ง
แดงจ๊อดอ่ะ เออนั่นแหละ
อยู่ท้องทุ่งจ้านานๆได้เจออากาศแบบนี้
เนี่ยพ่อมันเนี่ย
อุ้ยเสียงนกเสียงกา ลมเย็นด้วย เด้อลมเย็นด้วยเด้อ ดูสิพี่น้องอากาศ อากาศดีอากาศดีอากาศดี อยู่กรุงเทพไม่มีอากาศแบบนี้เด้อ ดูที่นี่ อยู่ท้องทุ่งเลยจ้า
เดี๋ยวตอนเย็นถ่ายรอบวัด
ท้องทุ่งท้องทุ่ง
ลงเฟซ
ลมเย็นมาก อยู่ทุ่งนา เถียงนากันจ้า อากาศดีอากาศดี นั่นทำกับข้าวกันมีบ่อปลาด้วยจ้าบ่อปลานมัสการนั่งตกปลาแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปวัด ตอนเย็นไปเที่ยววัดไปนอนวัดเด้อ
ถ้าพระไปยืนที่ไหนเราจะไป
เถียงนาจ้ามา
ขอให้ไปสร้างลูกอีกนะ
มีบ่อปลาด้วย บ่อปลา
พอไอ้ไอ้วัดนี้เขาให้พระอุ้มเนี่ย
อืม อืม
ฮะ
ข้างนอกก็ทุ่งนา
ไม่รู้ว่า
ทุ่งนาล้อมรอบ
ไอ้ไรไอ้เหี้ยเป็นไอ้นั่นน่ะของให้
อากาศดีมาก จ้า แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวตอนเย็นไป ถ่ายที่วัดอากาศดีที่วัดก็อากาศดีจ้ะวัดที่ยายจอยมาทอดกฐินนะ วันที่สิบสองจ้า อืมภูคงภูเขา อากาศดีบ่
ได้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้
อากาศดีบ่บ่ อยู่ทุ่งนานะเนี่ย ทำนาแล้วมานอนนาเลย นอนเถียงนาเลย นะอากาศดีบ่ อืม ที่วัดอากาศดีเหมือนกันเดี๋ยวตอนเย็นยายจอยไปถ่ายดู จ้า แค่นี้ก่อนนะจ้า มึงจะเห่าอะไรเนี่ยไอตัวเล็ก อยู่ข้าวแล้วอยู่ข้าวแล้วมาดูข้าวก่อน
ผมเล็ก
ดุเหรอดุเหรอ
ตาหาจะ
งูน่ะตาในตัง
อือหือหือดุ
กลางสระ
ดูแม่ครัว คนป่วยก็นอน
ริมริมนี้เลย
นั่น แม่ครัวแม่ครัว ท้องทุ่ง
เดี๋ยว
อยู่ท้องทุ่งชีวิตท้องทุ่ง
อันนู้นมันเป็นไอ้น้องหมูไม่ใช่เหรอ
ชีวิตชาวนา จ้า
เดี๋ยวอยากกินลูกอะ
แค่นี้ก่อนนะจ้าดู
เดี๋ยวอยากกินลูก
มากินดีวันนี้แล้ว
ทุ่งนาล้อมรอบอุ้ยอากาศดีจ้ะ
อาเหมออยู่ปะเนี่ย
อืม
เหมอ
ดูมีอะไรกินหิวแล้ว
เอาเหมอเขาจะมีลูก
หากินก่อนเด้อแค่นี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวตอนเย็นถ่ายที่วัดให้เพื่อนๆดูเด้อ
มี เมื่อเปล่าวะ
บ่อปลา
หาเลยแล้ว วันนี้โดนวันนี้จะมีแล้ว วันนี้กินไม่ได้แล้วพี่โอ
ไอ้มัดเลิกตกปลาแล้วเหรอ
นู่นไปมุมนู่น
ไหนบ่อนู้นเหรอบ่อหลังเหรอ บ่อนี้ไม่มีอะสิ ไม่มีหรือมันตกไม่เป็นแค่นี้เด้อ
เดี๋ยวว่าไม่รู้ อันนี้ทำไมไม่ซื้อน้ำแข็งมาแถเนี่ย
ชะแวบชะแวบ โอ้โอ้ดูดูก่อนนี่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 ปลาอะไรนี่
ดูไอ้หวาย
สวาย
ฟังสวายหรือปรากฏ
สวาย จ้าแค่นี้ก่อนเด้
ไหนบอลไหน
อ จ้าบ๊ายบาย
อยู่ในไหล